สวัสดีค่ะ จากช่อง Thai for ยู เค Life นะคะ วันนี้วันนี้ที่จะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเปิดกล่องของที่เราสั่งมานะคะที่สั่งมาวันนี้ก็เราจะมาเปิดดูนะคะ ก็ของที่เราสั่งมาจากบริษัทได้ส่งมาให้เรานะคะ ก็นี้ก็มีนะคะที่เรามีวันนี้ก็เป็นแผ่น เอส ดี card นะคะแผ่น เอส ดี card ที่เราสั่งมาวันนี้ แล้วก็นี่ก็คือที่สั่งนะคะผมลองเปิดดูก่อนนะคะ กล้อง Action Camera นะคะ Apexcam โฟร์ เค นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า Apexcam เนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงนะคะ Action Camera นะคะ เอ็ม แปดสิบ Pro นะคะ ซึ่งเป็นกล้อง Apexcam ไม่ทราบว่าเพื่อนๆพอรู้จักบ้างไหมคะ กล้องยี่ห้อนี้ ก็เป็นสินค้าที่ราคาค่อนข้างจะราคาถูกนะคะ เป็นสินค้าที่ราคาถูกพอประมาณนะคะ ซึ่งเราก็สามารถหาซื้อได้จากตามท้องตลาดที่มีการวางจำหน่าย แล้วก็อาจจะสั่งซื้อผ่านออนไลน์นะคะ จากผู้ขาย เราก็มาชมกันนะคะว่า กล้องนี้มีลักษณะยังไงบ้าง วันนี้ที่มาเปิดกล่องให้ดูนะคะ ก็คือรูปร่างของกล่องเนี่ยก็โอเคสวยงามนะคะ เรามาเปิดข้างในนะคะ มาชมข้างในว่าเป็นยังไงนะคะ ซึ่งเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะพบกับนะคะ กล่องข้างในนะคะ เป็นกล่องสวยนะคะ สวยๆนะคะเดี๋ยวแกะแกะได้แล้วนะคะ เป็นกล่องนะคะ เป็นลักษณะกล่องนะคะนะคะมีความแข็งแรงนะคะ กล่อง เดี๋ยวเราวางกล่องข้างล่างนะคะ แล้วเรามาเปิดข้างในมาชมกันนะคะว่าเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ พอเราเปิดมาแล้วนะคะ ก็ทั้งสองฝั่งนี้นะคะท่านชมนะคะ ก็ข้างในนะคะกล่องนี้ก็จะมีนะคะ มีตัวแคมรานะคะพร้อมพร้อมกับ เคสนะคะหรือเรียกว่า กัน กันน้ำนะคะ เพราะสามารถกันน้ำได้ประมาณ สี่สิบ เมตรนะคะ ที่จากการโฆษณาของสินค้าตัวนี้ นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะให้ดูนะคะ มาแกะจากด้านข้างนะคะ ค่อนข้างจะแน่นหน่อยนะคะออกมาแล้วนะคะ อันนี้เราก็มาแกะฝาด้านข้างนะคะ สวยนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ ค่อนข้างจะแน่นนะคะ ค่อนข้างจะแน่นนะคะ นะเพราะว่ากันน้ำนะคะ ค่อนข้างจะแน่น แล้วเรามาดูกล้องข้างในนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นเป็นที่กันน้ำนะคะ เป็นกล่องกันน้ำเป็นเคสนะคะ วางไว้ แล้วก็นี่เป็นตัวของกล้องนะคะ ตัวกล้องก็จะมีลักษณะ นะคะ เล็กๆกระทัดรัดนะคะ จะดูฝ่ามือนะคะ นี่ฝ่ามือของผู้หญิงนะคะ เล็กๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะคะ ข้างในนี้นะคะ เปิดด้านนี้ก่อนนะคะ นะเปิดนี่ก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็น ช่องเสียบนะคะ ให้ดูใกล้ๆนะคะ เป็นช่องเสียบไมโครโฟน ช่องของ ยู เอส บี นะคะ ช่องที่มีการเสียบ ปลั๊กของ เสียบเสียบไฟนะคะ แล้วก็สามารถปิดได้ แล้วก็ส่วนด้านนี้นะคะ ด้านนี้น่าจะเป็นด้านของแบตเตอรี่นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาชมต่อนะคะ ด้านข้างของกล้องนะคะ จะเป็นที่เก็บ แบตเตอรี่นะคะ นี่เราเปิดแล้วนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันมันแน่นนะคะ เปิดออกมานะคะ ก็จะมี นะคะเนี่ยตัวให้เราดึงออกมานะคะเป็นลักษณะแผ่น แผ่นเก็บแบตเตอรี่นะคะ นะคะ อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะคะที่อยู่ในกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นช่องที่เราใส่ Memory Card นะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่า เอส ดี card นะคะเป็นลักษณะ เอส ดี card เล็กๆที่เรา Memory สิ่งต่างๆที่เราถ่ายเข้าไปเหมือนกับ โทรศัพท์ของเรานี่แหละค่ะเราก็ใส่เข้าไป ในช่องตรงนี้นะคะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะก่อนที่เราจะเปิดนะคะ เราก็ต้องใส่ เอส ดี card ของเราก่อนนะคะ ซึ่งนี่เราก็จะสาธิตในการใส่ Memory Card นะคะก็จะมีลักษณะเล็กๆนะคะหรือเราจะสั่งซื้อมานะคะเฉพาะที่เราจะใช้งาน นะคะ เราก็ ใส่ Memory Card เข้าไปนะคะ แล้วเราก็ นะคะ ทำการกดเข้าไปให้แน่นแล้วเราก็ ปิดกล้องนะคะ เรียบร้อยนะคะ กล้องถึงจะดูเล็กนะคะเล็กกระทัดรัดแต่ว่า ทำออกมาเนี่ยได้ดูได้สวยงามไม่เหมือนดูแล้วไม่เหมือนของ สินค้าราคาที่ถูกนะคะ ดูจากลักษณะอุปกรณ์ต่างๆที่ให้มาอย่างนี้นะคะ ดูแล้วสวยงามนะคะ คุ้มคุ้มค่าที่เราซื้อนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงต่อนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าเขาให้อะไรเรามาบ้าง เขาก็จะให้ ตัวแบตเตอรี่มาอีกก้อนหนึ่งก็คือตกลงเรามีแบตเตอรี่สองก้อนนะคะ แล้วก็มี รีโมทให้เรานะคะ รีโมทเนี่ย ก็เหมือนคล้ายๆนาฬิกานั่นเองนะคะเป็นรีโมทให้เรา control เกี่ยวกับ วิดีโอแล้วก็การถ่ายภาพนะคะแล้วก็มีแบตเตอรี่มาให้ด้วยกันนะคะแบตเตอรี่ใส่ แล้วก็มีที่รองของกล้องนะคะนี่ก็ให้มา แล้วก็มีตัวปิดให้นะคะอันนี้ มันให้มานะคะ แล้วก็ เนี่ยมีของแถมนะคะอันนี้ก็จะเป็นสายคาดนะคะคาดคาดของกล้องนี่แหละค่ะคาดของ ตัว สายโทรศัพท์สายที่ไม่ใช่โทรศัพท์สายที่ไว้คุยเนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นตัวที่เขาแถมแถมมาให้นะคะว่ามีอะไรบ้าง นะคะนี่ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆที่เขามีไว้ให้นะคะ แล้วนี่ก็จะเป็นตัวที่เสียบถ่านนะคะ เสียบถ่านของเรานะคะสายชาร์จ ก็จะมีอุปกรณ์นะคะอุปกรณ์ต่างๆให้ นี่ก็ไว้ให้เราพูดนะคะไมโครโฟนนะคะ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นสาย ต่อต่างๆนะคะ ก็เรียกชื่อเอาบางทีก็เรียกชื่อไม่ถูกนะคะนี่ก็น่าจะเป็นสายเหมือนสายนาฬิกานะคะที่ไว้กับ ตัวรีโมทนะคะ ให้เราสามารถที่จะ control ได้จาก เนี่ยมือของเราเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่มีไว้ให้นะคะแล้วก็จะมี คู่มืออันนี้ไว้ให้ให้อ่านนะคะคู่มือ ก็ ลองเข้าไปดูนะคะก็มีหลากหลายภาษานะคะตามความถนัดของแต่ละคนนะคะที่จะอ่านนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าเนี่ยให้เก็บ นะคะ สัมภาระต่างๆสิ่งของที่ใช้ในการ ถ่ายวิดีโอเนี่ยนะคะ ก็ถือว่า ดูแล้วคุ้มค่ากับ ราคาซึ่งราคาไม่ไม่ไม่แพงมากนะคะตกอยู่ที่ประมาณ ที่ราวๆอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทจนถึง สามพัน แล้วแต่ว่า เขาจะขายกันที่ไหนนะคะ นะคะกล้องนี้ก็สวยงามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกล้องกันเลยนะคะว่า เปิดกล้องเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะคะนี่เราเราหันให้ดูนะคะ นี่กล้องเปิดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ก็เปิดแล้วเนี่ยก็จะเห็นนะคะลองดูนะคะ ส่วน กล้องนี้ไม่ใช่ระบบ สัมผัสนะคะหรือระบบว่าทัชสกรีนนะคะไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีปุ่มเพราะว่าจะมีปุ่มทั้งหมดสามปุ่มตรงนี้นะคะ ปุ่มแรกนี่ก็จะเป็นปุ่มเกี่ยวกับเปิดปิดนะคะ แล้วปุ่มที่สองนะคะอยู่ที่ปุ่มน่าจะเป็นปุ่มเมนูนะคะในการเลือกฟังก์ชันต่างๆแล้วก็ ปุ่มสุดท้ายปุ่มที่สามนี่น่าจะเป็นปุ่มกดนะคะกดในการถ่ายแล้วก็กดในการเลือก เมนูต่างๆนะคะในในในความคิดเพราะว่าคิดว่าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยว จะทำการ ทดสอบนะคะของกล้องตัวนี้ แล้วก็ ได้ผลยังไงเนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมเป็นผู้ตัดสินเอานะคะว่า ค่ะนี่เป็นการทดสอบ กล้องนะคะ Action Camera นะคะ Action Camera นี่ ก็เป็นกล้องที่ ได้ทำการทดสอบในการ ถ่ายภาพวิดีโอวันนี้นะคะ ก็ท่านผู้ชมนะคะเป็นผู้ ตัดสินนะคะว่า กล้อง Action Camera นี้ นะคะ ถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะคะอันนี้จะถ่ายดูจากที่ สวน นะคะการ์เด้นปลูกผักเล็กๆน้อยๆที่บ้านนะคะแล้วนี่ถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะว่า กล้องมีความ คมชัดขนาดไหนนะคะ ถ่ายให้ดูนะคะนี่ก็เป็นต้น พริกที่ปลูกนะคะแล้วก็นี่เป็น ลูกพริกนะคะเป็นเมล็ดของมันนะคะ อืม เป็นไงบ้างคะ ภาพที่ได้ชม เนื่องจากว่าวันนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะไม่มีแดดนะคะภาพก็จะ ออกมาในลักษณะประมาณนี้นะคะ ก็คงจะถูกใจไม่น้อยนะคะสำหรับผู้ที่ มองหาอะไรใหม่ๆนะคะถูกๆนะคะแล้วก็คุณภาพพอใช้ได้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะสำหรับที่ติดตามชม แล้วก็ขออสำหรับ ผู้ที่ชอบในคลิปนี้นะคะก็ขอให้คลิกไลค์และ Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ช่อง Thai for ยู เค Life นะคะขอบคุณมากค่ะ